น่ากลัวเวียดนาม
ครับ
เวียดนามตัวเนี้ยเดี๋ยว
อู้ ฟาว โอ้กำลังขาเขาดีครับแต่ฟาวก่อน
ไม่ฟาวหรอกไม่ฟาวเวียดนามเข้า
วิ่ง 200 เมตรครับ ชายบิวภูริพล ฟาว
โอ้ก้นลงเสียได้
โอ้โหน้ำเหลือๆเลย โอ้โห วิ่งฉีกด้วย โอ้โห โอ้ โอ้ผ่อนแล้วผ่อนแล้ว โอ้โห โอ้เหลือๆเฮ้ยเหลือๆเลย
ช่องวิ่งที่ 3 รัสลีเดนิสจากมาเลเซียและช่องวิ่งที่ 6 ค่ะ คาร์เนียไมเคิลจากฟิลิปปินส์